สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเบิร์ด ธงไชยโพสต์เฟซสุดอาลัยอ๊อด คีรีบูนอาจารย์บรูซ แกสตันจากลาวันที่ 17 ตุลาคมเบิร์ด ธงไชย แม็กอินไตศิลปินชื่อดังได้โพสต์เฟซบุ๊กในเพจเบิร์ด ธงไชยเพื่อไว้อาลัยแด่การจากไปของอ๊อด คีรีบูนหรือนายรณชัยถมยาปริวัติศิลปินชื่อดังกับอาจารย์บุรุษเกตกันหรือบรูซ แกสตันศิลปินแห่งวงไอน้ำที่ได้จากไปในวันนี้พร้อมๆกันโดยเบิร์ด ธงไชยเผยแพร่ข้อความว่าเบิร์ดขอแสดงความอาลัยยิ่งในการจากไปของคุณอ๊อดรณชัยวงศ์คีรีบูนและอาจารย์บรูซ แกสตันวงฟองน้ำทั้งสองท่านคือศิลปินคุณภาพระดับชั้นครูเบิร์ดขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของคุณอ๊อดและของอาจารย์บรูซด้วยครับทั้งนี้ทางอ๊อด คีรีบูนเสียชีวิตลงด้วยวัย 57 ปีจากโรคมะเร็งสมองส่วนบรูซ แกสตันศิลปินชาวอเมริกันที่มาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งวงดนตรีฟองน้ำและได้รับการยกย่องจากสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมรับรางวัลศิลปาธรกิตติคุณสาขาคีตศิลป์ประจำปี 2552 เป็นชาวต่างชาติเพียงคนเดียวที่ได้รับรางวัลนี้ก็ได้เสียชีวิตลงในวันนี้ด้วยวัย 74 ปีโดยโพสต์ดังกล่าวมีคนเข้ามาแสดงความเสียใจต่อการจากไปของศิลปินทั้งสองเป็นจำนวนมากซึ่งเมื่อวานนี้ทางเบิร์ด ธงไชยก็ได้โพสต์ข้อความแสดงความเสียใจต่อการจากไปของพรศักดิ์สองแสงศิลปินลูกทุ่งชื่อดังที่จากไปด้วยวัย 60 ปีมาแล้วด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ